สวัสดีค่ะ เจ้าเฮ็ดหยังคุณแม่นนะ เจ้าเลื่อยไปไสไม้นะ
สวัสดีครับ ไม้นี่บ่
จ้า
เอาไปเฮ็ดฟืนอยู่เถียง เอาไว้ดังไฟผิงยามหนาวเด้ เนี่ย เป็นไม้ตะเวน มันเศษจากไม้ที่เราทำป้ายไง
โอ้ เจ้าละสิเอาไปเฮ็ด
ใช่
ไฟรอบกองไฟ
ใช่
เอ้า เจ้าไปเอาเฟืองมาแต่ไสอีกบัดนี้
อ๋อ ฟางนี่บ่ ก่อนที่เราจะเอาของพี่ชายเนาะ ผมขอของเพื่อนก่อน เพื่อนก็เลยเอามาให้ ไม่เอาก็กระไรอยู่ เอาไปก่อน
จักก้อนนะ
ก้อนละ 10 บาทนะเนี่ย เป็นฟางเก่า ฟางปีที่แล้วไง ห้าก้อน มันจะขนลงได้ไหมเนี่ย
โอ้ สิเอาลงพร้อมกันหมดมื้อนี้เลย
บ่หมด
ทั้งไม้ทั้งเฟือง
แม่น เอาไปเติมกันกับของเก่าเราห้าก้อนไง
คาแล้ว คุก็จะกวบหู
หนักอะไรอะ
เฮ้ย
คุเกือบกวบหัวเหรอ
บักฮุ่งมันเดสาเธอ
นี่ดี
บ่ ว่าแล่นหนีแล้ว
หมูเขียว เอาจังได๋ที่นี่
อ้าว เอาลงมาเรียง เอานี่ขยับมา
เอาออกเหรอ ให้เธอจัดนะ เธอจัดสวย
อ้าว ตั้งกล้องช่วยกัน เธอเอาลงมา เดี๋ยวฉันจะลองวาง วาง วางดู
โอเค
มา ขนลงมาเลย
ขนไปเลยวะ
ขนมานี่ล่ะ บ่ต้องขนไปเลยดอก มันไกล เอา
ก้อนนี้มันจะแน่นกว่าก้อนก่อนนะ
โอ้ เขามัดไว้เลยอันนี้นะ
มันจะสโลว์เหรอ
แบบนี้ก็ได้นี่ แบบ ให้มันเป็นแบบ
นี่เหรอ
วงกลมน่ะนะ
อันนี้ไว้ตั้งอาหารหมดแล้ว ทำเหมือนคนจะเยอะเนาะ ลูกสาวยาย
ไม่เป็นไร
ฮะ
เตรียมไว้ก่อน
เก็บตังค์เนาะ คนมา คนละ 10 บาท
เขาไม่มาแล้ว เขาได้ยินพูดแบบนี้ ไม่มาจ้ะ
เราก็ทำเหมือนโต๊ะประธานเนาะ โต๊ะประชุมเนาะ
ก็รอบกองไฟเนาะ นี่แหละ แบบ
ไม่จุ่งไว้ทางเดินเหรอ
ขามเอา
อีกก้อนนึงล่ะ อยู่ไส
เอาไว้เฮี้ยงกันก็ได้คุณ
เอาไว้ก่อนบ่
นั่นละ
เอาไว้ก่อนเนาะ
จ้า ก็สิประมาณนี้ นี่
อ๋อ
นี่เด้ มันก็แมทช์โลดละเนี่ย
เพราะว่าดังไฟอะ ไหม้แน่นอนเขาว่า มันจะเลื้อมไปนู่นนะ
บ่ เฮากะ เดี๋ยวกวาดกวาดอีก หมดเท่านี้ความคัก มาบัดนี้ หมู่ฝูงมาเลยบัดนี้ พร้อมแล้ว หม่องนั่งก็เตรียมให้แล้ว มาเลย ไผบ่มาก็สองคนก็ได้
อาหารเพียบบ่ เตรียมมาเอง
อาหารว่างบ่ นี่ ดังไฟขึ้นบัดนี้ โอ้ ได้การเลย
อันดับแรกเราต้องลองเผาข้าวหลามลองดูก่อนนะครับยาย สักห้าบั้ง
วันหลังเนาะ
ใช่ วันนี้ไม่ทันแล้ว
วันนี้เผื่อจะไปหาเลาะดูไม้
หาฟืน ซื้อฟืนได้แล้ว
คุณจะทำสูตรใหม่บ่
สูตรต้มเหรอ
สูตรต้มแล้วค่อยมาลามบ่
อือฮึ
นั่นดี หู มันก็เม็ดปานนี้แหละอะ เรียบร้อย เพื่อนๆ นั่งจ้าล่ะ
รินมา รินมา
น้ำเปล่าอะนะ
น้ำโค้ก
แม่นบ่ท่านประธาน
แม่น
อันนี้
บ่ มานั่งประธานน่ะเสียหลาย
บ่
แม่น เรียบร้อยครับ
นี่เนาะ เรียบร้อย
หาแนวกินแลงเฮาทีนี้ เดี๋ยวพาไป เจ้าเอามาหยังหมากหุ่งซะ
ข้อยเอามาตำกับอีปูได้
เดี๋ยวการเลยเหรอ
อีปูก็สิหมดแล้ว
ฮะ โอ้ เดี๋ยวพาไปเอา ไป เตรียมอุปกรณ์ก่อน ไปหาอีปูแล้ววะ
มากินกับตำบักหุ่ง
มันเข้ากันบ่
มาขั่วขั่วนี่เด้ ขั่วแล้วก็กินกับตำบักหุ่ง
ไปหม่องที่เฮาได้แมงซ้อนเนาะ เพื่อได้แมงซ้อนเด้
ไป
ได้กบ
จะพาไป ข้อยไปหมด
ได้กบทางกำปั้นมากับแจ่วกิน
เพราะว่าเจ้าเป็นคนหา
ข้อยไปขุดบ่ เนี่ย บ่ได้ก็ตำบักหุ่งในดอก
แม่น ตำบักหุ่งกินกับข้าวเหนียว กินกับหมากกระถิน ก็แล้วแล้ว
กินกับปาก กินกับเมีย กินกับผัว <laughs> ขาดแต่ลูก ลูกยังบ่พาแต่โรงเรียน
ถึงมาก็บ่มานำ ลาวไปเล่น มาลาวก็แก้กระเป๋า แก้เสื้อผ้า แล้วก็ไปละ ขี่จักรยานไปละ
ติดปีกให้แล้ว ไป พร้อมลุยครับ ไปหาอีปูกัน
มื้อนี้พามากินข้าวนาเนาะ
กินข้าวแลงได้
จ้า รวบตึงจ้า
ไป ประเดิมรูแรกเลยอะ ปูนา ได้ปูก็เอาปู ได้กบก็เอากบ ได้แมงจีซอนก็เอาแมงจีซอน
เอาทุกอย่าง
ตัวใหญ่นะ
ไหน อ่ะ
10 ตัวก็พอมั้งผมว่า โอ้
ใหญ่บ่
ตัวบักใหญ่เลย
อุ้ย ตัวแม่เด้อนะ
มันจะเป็นพยาธิหรือเปล่า เราก็ไปแกะดูเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก เราคั่วแล้ว
คั่วเอาเหรอ
ใช่
เนี่ย เราจะขัวแมงจีซอนไปด้วย มีแต่ฮูมัน
เห็นแต่ฮูบ่เห็นโต ปีนี้อยากคือว่าอึดนะคุณแม่น เจ้ามาเป็นคนแรกบ่นี่
คนแรกครับปีนี้ เมื่อยแล้วนี่ก็ได้
ฮะ
กบไปใส่มือกบนะ
มันเป็นจังได๋กบ
เป็นเบ้าอยู่นะ
คันมันบ่โดดออกมาหาแล้วเท่านั้นได้สิหาเป็น
สระใกล้น้ำบ่ มันถึงได้แมงซอน
นั่นแหละ มันเป็นฮูอยู่เลยคุณแม่น แถวนี้ล่ะ ทำไมไม่ลองมาเคลียร์ๆดู สั่งอย่างเดียวนะจ๊ะ
นี่เหรอ
ในฟางนะเธอ ไม่ได้เขี่ยแมงซอนได้ เขี่ยกบได้
กบเหรอ
เปิดฟางกระโดดออกเลยสะ
นั่งกุบปกอยู่อะ
แม่น เสียงดังปุกอยู่ บ่มี บ่หยัง
มากับแล่นออกบ่
ไปขุดอีปูดีกว่า ไป หาอีปูหนู
เดี๋ยว รอยหนู
ฮะ
นี่
รอยหนูก็เฮ็ดแนวใด
นี่ อ้อมโพนเลยนี่ เห็นบ่ ฮอดใหม่ๆ เลยเด้ เป็นทางไปเลยครับ สักมื้อบ่ ใส่อีหนู
สักมื้อบ่ ตลอด
เดี๋ยว
เป้าหมายเจ้ามาหาหยัง เจ้าก็อย่าไปพุ้นไปพี้แหม
หากิน หากิน เป้าหมายคือหากิน
หาอีปูแต่ยังไม่เห็นรูปูเลยเด้
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ป๊าด ฮูจิหล่อหลายๆ เธอ ขุดจิหล่อบัดนี้ เอ้า
ทันแล้วนะ เห็นไหม
ทันละ
3
เอา บาท คือเร็วกะละ
ตัวเมียอีกต่างหาก ตื้นแท้
เอาจิหล่อซะบัดนี้
ฮูมันอยู่ไสล่ะ
นี่ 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 นี่
แม่นบ่นี่ สามตัวนี่ เอามาคู่อันเนาะ
จ้า
ว่าได้กินได้
ตำมะปิเนาะมื้อนี้ หากินกับตำบักหุ่ง เอาหยังก็เอาเลย เอา อันนี้คือบ่ 3 บาทซะ
3 บาทแล้ว ตัน
บ่แม่นเจ้าติ่งบ่
ตันแล้ว ฮูเก่าบ่ อ๋อ ใส่ เออ ต้นหมากอะไรเนี่ย
ต้นหมากเป็น
มันคือบ่เป็นจ้ะ
เอามันวิดยามมันละเนาะ เธอก็ได้ นี่ ตัวนี้น่าจะตามทันนะ
น่าจะได้นะ ลมกันเลย เอ้า ทันจริงๆ ด้วย
อุ้ย
ตัวแม่อีกต่างหาก นี่
เอาคือตื่นแท้
มันอยู่ในไหนาเนาะ ขุดลงไปมันก็เจอน้ำ มันก็หายใจไม่ออกแล้วเนาะ ไหน
มีอีกบ่ เห็นบ่ เห็นบ่
ไม่มีกบเหรอ
โอ้ย มันบ่มีดอกกบนะ
มา ขุดจิหล่อ เป็นตัวเมียและตัวผู้ ตื่นหรือเปล่า
ค่อยๆ เด้อ ได้ซับเด้อ
อ่าน
เอา
ทันแล้ว
บ่ นึกว่าตันแล้ว
ตัวผู้ นี่ มันบ่แม่นขุดจิหล่อลูกสมยาย
แม่นหั่นดี อุ๊ย หั่นนะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
แม่นแล้ว
นั่นดี ป้า อย่าพอคือนี่จัก 100 ฮูเด้
เจ้าก็เอาหลายโพด
เอาไปเอามาเจ้ามาขุดจิหล่อบ่
ว่าอยู่
โอ้ย
มาเอาอันหนึ่งตำใส่อันหนึ่ง
มันบ่เลิกก็พอขุดอยู่ หั่น เจ้าก็บ่ได้เบิ่งหยังเลย ขุดอย่างเดียว
ก็คิดว่ามันลึก
มาจ้า ตัวนี้ ตัวนี้ เอา
สิบ่เปลี่ยนเมนูบ่ลูกสาวแม่ยาย
ขั่วจิหล่อบ่คุณแม่นใส่อัน
กินกับตำบักหุ่ง
เปลี่ยนก็เปลี่ยน บ่ได้ยาก
ค่ำมาก็ลมแฮงๆ แล้วทีนี้ เขาว่าหนาวสิมาอีกลูกสาวแม่ยาย วันที่เท่าไหร่ วันที่ 17
โอ้ย
เอ้ย วันที่ 13 13 14 อะไรประมาณนั้น
มันมาก่อนติ ยังบ่ฮอดเลยได้นี่
แล้วก็หนาวนะทีนี้ ฝนตก ฝนตก
ลึกไหม
ฝนตก อุณหภูมิลดเขาว่า
ทันแล้ว
ยัง
โอ้ ไผเฮ็ดคือทันละได้เดี๋ยวนี้
ทันแล้ว นี่ดี ตัวแม่ เอาตีนดีบมันออกนะครับ ย้านมันกระโดดหนี ย้านบ่ได้กิน
เอาถ้าเบิ่ง แต่ว่าตัวผู้กับตัวผู้แล้วเจ้าเป็นคนขุด อีกละแม่
แม่นบ่ จิหล่อบ่
สองตัวบ่ สองตัว ซ้อนสองบ่
ตัวผู้ เอาตีนเพิ่นออกก่อนครับ เพิ่นสิโดด
อีกตัวหนึ่งดิ แม่นบ่ มันแม่นจิหล่อบ่
ตะขาบบ่ โอเค
ว้า ตัวผู้กับตัวแม่ อยู่นำเดียว
เดี๋ยวตัวแม่ ตัวแม่ นี่ ได้จักโตแล้วลูกสาวแม่ยายเบิ่งแหน่ ฮอด 10 อยู่บ่
เจ้านับเบิ่งดู
ได้คนละห้าบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 โต
11 โต ไปจ้า กลับเถียงนาเฮาดีกว่า อยู่นี่บ่ได้จักโตเลย ได้โตเดียว ก็คืออีปูตัวแม่ตัวเดียวที่คุณแม่นขุดแรกๆ แล้วก็ได้จิโปมอยู่ 11 โตจ้ะ ส่ำนี้กะอิ่มแล้ว แต่ว่าสิไปขุดกะปูอยู่เถียงนาลูกสาวแม่ยายดีกว่า อยู่แถวนั้นน่ะ ฮูหลายกว่า เฮาแยกทางกันเนาะ บ่ไหวแล้ว
แยกทางกัน เฮาบ่หมาน
ในระหว่างที่รอคุณแมนมาจากขุดกะปู ลูกสาวแม่ยายก็จะฟักมะละกอรอจ้ะ เพื่อเพิ่นมาฮอดกะแล้วพอดี เฮาก็สิบ่เอาหมดเนาะ มันหน่วยใหญ่อยู่จ้ะ มันหลายโพด ส่วนคุณแมนเนาะจ้ะ เพิ่นก็อยู่พู้นจ้ะ ปู๊น ดำๆ โงมๆ ขุดอีปูอยู่พู้นจ้ะ ลูกสาวแม่ยายก็สิฟักฟักฟัก อันนี้ เพิ่นมาพอดี ได้กิน บ่ได้กินแล้วเนาะ เพื่อเพิ่นมาเพิ่นก็คั่วจิโปม แล้วก็ล้างอีกะปู ดินยังติดอยู่จ้ะ อ้าว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ยำหมากหุ่ง แล้วก็ลูกสาวแม่ยายก็สิพาพี่น้องไปสอยเอาหมากกระถินจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า หมากหุ่งลูกสาวแม่ยาย ลูกสาวแม่ยายบ่เอาหมดเนาะ นี่ก็หลายพอแฮงแล้ว ตำหลายมันสิบ่แซ่บ พู้นแล้ว เว้าพอปานเพิ่นตำแซ่บจ้า ประมาณ 40-50 บาท คันซื้อจ้ะ เป็นใดน้อทางพุ้น พอแล้วไป มาแล้ว มาแล้ว ย่างมาแล้วจ้ะ สงสัย 10 กว่าโตคือเพิ่นว่าแล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นมาใกล้ๆ ก่อน สงสัยสิเป็นลมอยู่ ข้าวเที่ยงบ่ได้กินจ้ะ ใส่เบิ่งแหน่ หลายบ่
ทีแรกว่าจะเอาเต็มถังนี่นะ
เต็มถัง ป๊าด
แต่ปูมันรูลึก
โอ้ย ส่ำนี้ก็พอแล้ว แช่น้ำเลย
หมูเขียวเจ้า แล้วหรอบ่
เรียบร้อยแล้ว
มันคือบ่เหลือง
อ้าว มันมีหน่วยเดียว เจ้าบ่มีสิทธิ์เลือกใด
อ๋อ เหนื่อย
เฮือนเฮาฮะ
ได้ถึง 10 ตัวไหมนี่
ไม่เป็นไร อิ่มแล้ว นี่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อีโปม อีปู
ตัวเมียส่วนมากเลย
ลูกสาวแม่ยายไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ปูเหรอ
แม่น ถ้าตำแบบตำละเอียดละเอียดนะ
ตำบ่
ตำป่นนะจะโอเคอยู่
อ๋อ มันก็จ้ำคั่วเหรอ
คั่ว อันนี้ก็คั่ว ล้างแล้วก็คั่วคั่วคั่ว กินกับตำมะฮุ่ง จิหล่อด้วย เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายจะไปแม่นหมากกระถิน ลูกสาวแม่ยายสิไปแม่นหมากกระถิน คุณแม่นกะเอากะปูไปแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้ เพื่อขี้ดินหลุดออก
โอเค
มาจ้า มาแม่นหมากกระถินอยู่ใกล้ๆ เถียง พอดีอยู่บ่ มีหมากแก่อยู่บ่ มีอยู่ เว้าเองเออเองแล้วได้นี่ ถามเจ้าของล่ะ หนักแล้วอาการ บ่เอาหลาย เอาแกะหว่านใส่ในกระโตก ใส่ นี่ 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 ไม้ก็คือเป็นแนวนี้ ห่าน พอละจ้า บ่เอาหลาย นี่ เอาไปเป็นแบบให้สีสันมันเขียวๆ งามๆ ซื่อๆ จ้า
หลังจากที่เฮาทำความสะอาดปูเรียบร้อยแล้ว กางคูหาเฮาทีนี้ บ่กางบ่ได้ครับผม ลมพัดวันนี้ กางคูหา กาเบอร์ไหนอะ
จะเอาเบอร์ใดบอกข้อยแหน่
ฮะ โอ้ เบอร์ 9 เบอร์ 9 โอ้ เบอร์ 5 เบอร์ 5 ประหยัดไฟ เอาจั่งซี้ก็ได้เนาะ
แม่นบ่
ลมมาฝั่งนี้
แล้วแต่คุณซะ เป็นหยังคุณบ่ดัง เออ มันก็ลมพัดคือเก่าเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่ผู้ดัง
เออ ก็ไฟอยู่ไสล่ะ
ห่าน
เป็นคนดังบ่ได้
จบเลยนะ
กินปูดิบบ่ โอ้ย ก็ไฟอยู่ไสทีนี้ นี่ดิ
อันอ้อยเจ้าดี
ไม้อ่อยไฟคุณอั๋น ยังไม่หมดนะ เอามาจากเพชรบูรณ์นะ เพชรบูรณ์เหรอ
ไม่ เลย แม่ฮ่องสอน
โอ้ แม่ฮ่องสอน อ่ะ ดังไฟแป๊บหนึ่งครับ
นี่จ้า ปูกับคุณแม่นก็ล้างเรียบร้อยสะอาดสะอ้านแล้วจ้า ลูกสาวแม่ยายก็สิเป็นคนคั่วเนาะ อิ่มๆ ส่ำนี้นะ เยอะแยะ ลูกสาวแม่ยายก็สิคั่วใส่รสดีเนาะจ้า ให้มันนัว มันแซ่บ บ่ใส่แนวอื่นเลย ใส่แต่รสดีอย่างเดียว พอ คั่วพร้อมกันกับจิโป่มไปนำกันเลย น้ำแห้งก็คือสุก มันจะไม่เหลืองอ่อยหอยเหมือนเราย่างเราปิ้งเอาเนาะกะปู อันนี้เหมือนกับต้มเอา แต่ต้มก็เหลืองนะ ลูกสาวแม่ยายเห็นของคนอื่นต้ม รอให้น้ำแห้งแล้วก็ให้ปูสุกจ้า นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว คั่วอีปูกับจิโปมเฮาจ้า เหลืองอ่อยหอยแล้ว นี่มีแต่ตัวเมียทั้งหมด เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายสิแกะให้เบิ่งว่ามันบ่ อุ้ย เหลือง เข้าจ้ำเบ๊ะเบ๊ะเลยจ้า มา บัดนี้ก็ตำบักหุ่งขึ้นจ้า ที่นี่อีปูเฮาสุกแล้ว เผ็ดๆ เลย เฮ็ดแจ่ว เอาจนไห้เมือพุ้นละมื้อนี้ อันใดแซ่บก็ใส่ลงไป ลูกสาวแม่ยายก็ใส่มะนาว มะกอกก่อนหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวมันสิส้ม ตามด้วยปลาร้า หนักบ่ได้เด้ มันสิเค็ม เบามือจ้ะ เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายสิใส่ปลาแดกดิบจ้า ให้มันนัว ตามด้วยน้ำปลานิดนึง น้ำตาลทรายจ้า ใส่ลงไปโลด ต่อด้วยผงนัวจ้า สะเลาลงไปเลย นี่จ้า ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ อีปูดองเฮา นี่ ลูกสาวแม่ยายก็สิเทลงไปเลย เอาแต่โต ลูกสาวแม่ยายเอาแต่โตมา บ่ได้เอาอ่องมา นี่ ใส่ลงไปให้หมด ยวก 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 ตำให้เข้ากัน โอ้ย สีเป็นตาเผ็ดแท้ สงสัยสิได้ซื้อสากสะลอยใหม่อยู่ น้อยฮ้าย เรียบร้อยจ้า อึบ
มาครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับผม มื้อนี้รวบตึงเนาะ ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงนำกันครับ วันนี้เสนอเมนูส้มตำ อะไรนะ คั่วปู
จ้ะ
มาจ้ำอ่องเบ๊ะๆ กินกับข้าวกะแดงครับ ตากลม เอาบ่
บ่ ข้อยถือเอาก็ได้
คิดซะว่าฉลองเนาะ ลูกสาวยาย ฉลองสุมกองไฟเฮา
แต่ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ฮ้อน เพราะว่าลม มื้อนี้หาลมตั้งแต่เช้าเลยจ้ะ
เพิ่นสิหนาวเด้ เขาว่าอยู่นะ พยากรณ์อากาศหนาวมื้อใด ข้อยจำบ่ได้ วันที่ 12 13 วันที่ 14 ก็จะหนาว ประมาณนั้น เออ ถ้าจำบ่ผิด
อ้าว
ปูก็มันขนาดนั้นครับยาย
แซ่บบ่ ลูกสาวแม่ยายขอกินจิหล่อเด้อ
ป่นเนาะ ป่นใส่กันได้บ่
ได้
จิหล่อก็ได้ 11 ตัว มันลึก
มาแล้ว มาแล้ว
หมากมาลี
นอนถ่า
อีกตัวหนึ่งไปไหนอะ
บ่ลงมากับเฮือนบ่ นอนถ่า นอนถ่า ให้คนกินก่อน หมาหมาน ลิ้นกาน เห็นบ่ ลิ้นกาน
ข่อยก็ลิ้นกานบ่
<laughs>
แต่พ่อจะประมาณเนาะ
นั่งรอ อยากเข้ามา
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของบ่าวแมน แล้วก็น้องสาพู้นแหล้ว <laughs> น้องสา
โอ้ย
เป็นชีวิตประจำวันของเฮาเนาะ ลงท่งแน่ เข้าป่าแน่ ลงน้ำแน่ ไปหาหมู่แน่ วนเวียนกันไปครับ แล้วแต่จังหวะและก็โอกาส เอาเป็นว่าเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สุขสบายดี สู่คู่สู่คนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป เริ่มหนาวแล้วนะนี่ มันจะมาอีกแล้วหนาว